เราเปิดหลักฐานเด็ดมัดนายแพทย์สรณะปกปิดข้อเท็จจริงผลการสอบสวนข้อเท็จจริงคุณสมบัติของนายแพทย์สรณะประธานกรรมการกสทช.เป็นอย่างไรหลายคนคงทราบข่าวแล้วจากข่าวก่อนหน้านี้ว่าคณะกรรมาธิการได้สรุปว่านายแพทย์สรณะขาดคุณสมบัติแต่ยังไม่เคยมีใครทราบว่าหลักฐานและประจักษ์พยานสำคัญมีอะไรบ้างประการแรกท่านผู้ชมครับระบุว่าผู้ที่มาสมัครเป็นกรรมการกสทช.ถ้าหากว่าเป็นหรือเคยเป็นกรรมการผู้จัดการผู้บริหารที่ปรึกษาพนักงานห้างหุ้นส่วนบริษัทหรือนิติบุคคลอันใดบรรดาที่ประกอบธุรกิจเกี่ยวกับกิจการกระจายเสียงกิจการโทรคมนาคม1 ปีก่อนได้รับการเลือกตั้งตรงนี้ใครก็ตามต้องลาออกก่อนให้เรียบร้อยแต่มีหลักฐานว่านายแพทย์สรณะยังทำงานอยู่ที่โรงพยาบาลรามาธิบดีเป็นพนักงานของมหาวิทยาลัยมหิดลโดยระบบราชการเฉพาะมหาวิทยาลัยมหิดลเป็นต้นสังกัดของโรงพยาบาลรามาที่สำคัญโรงพยาบาลรามาได้รับการจัดสรรคลื่นที่เรียกว่าช่องรามาแชนแนลบอกครับสมาชิกเพราะฉะนั้นแล้วนายแพทย์สรณะเป็นรองคณบดีเป็นตำแหน่งผู้บริหารที่ต้องลาออกก่อน1 ปีแต่ท่านไม่ได้ทำประเด็นที่2คือมาตรา 8 ระบุว่าต้องไม่เป็นพนักงานรัฐวิสาหกิจไม่เป็นพนักงานลูกจ้างหน่วยงานรัฐหรือรัฐวิสาหกิจราชการส่วนท้องถิ่นหรือประกอบอาชีพอิสระนัยยะของกฎหมายคือระหว่างที่คุณมาสมัครคุณยังไม่ได้ลาออกจากการเป็นพนักงานของรัฐก็ยังต้องถือว่าเป็นพนักงานของมหาวิทยาลัยถามว่ารู้ได้ยังไงกรณีนี้มีเอกสารหนังสือรับรองจากอธิการมหาวิทยาลัยมหิดลส่งมาที่คณะกรรมาธิการวุฒิสภาตามที่ร้องขอไปชัดเจนหรือไม่